Nintendo Company Limited เป็นบริษัทอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สำหรับผู้บริโภคและวิดีโอเกมสัญชาติญี่ปุ่น สำนักงานตั้งอยู่ที่เมืองเกียวโตประเทศญี่ปุ่น Nintendo ก่อตั้งขึ้นในปี 1889 โดยนายฟุซาจิโร่ ยามาอุจิ เริ่มแรกนั้น Nintendo เป็นบริษัทเล็กๆ ที่ผลิตและจัดจำหน่ายไพ่ที่เรียกว่าฮานาฟูดะ ซึ่งเป็นเกมไพ่แบบดั้งเดิมของญี่ปุ่น และมีประวัติอันยาวนานในอุตสาหกรรมเกม เป็นหนึ่งในบริษัทที่ได้รับการยอมรับและมีอิทธิพลมากที่สุดในโลก ในช่วงกลางทศวรรษที่ 20 ภายใต้การนำของฮิโรชิ ยามาอุจิ ซึ่งเป็นหลานชายของฟุซาจิโร่ ยามาอุจิ ได้กระจายธุรกิจไปสู่กิจการต่างๆ รวมถึงบริษัทแท็กซี่ โรงแรมสำหรับคู่รัก และแม้แต่เครือข่ายทีวี ในปี 1970 Nintendo ได้เข้าสำรวจตลาดของเล่นอิเล็กทรอนิกส์และวิดีโอเกม ในปี 1972 Nintendo ได้เห็นเครื่องเล่น Ragnarok Odyssey ซึ่งเป็นเครื่องเล่นเกมเครื่องแรกของโลก